เครื่องบินมิโคยันมิก ยี่สิบเก้า หรือที่เรียกสั้นๆว่ามิก ยี่สิบเก้า ถูกพัฒนาขึ้นโดยสำนักงานออกแบบมิโคยันและกูเรวิชของสหภาพโซเวียตในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อรับมือกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ของสหรัฐในยุคสงครามเย็น เช่น McDonnell Douglas เอฟ สิบห้า Eagle และ General Dynamics เอฟ สิบหก Fighting Falcon เครื่องบินมิก ยี่สิบเก้า เข้าประจำการในกองทัพสหภาพโซเวียตเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม โดยจุดประสงค์ในช่วงแรกของการใช้งาน คือการต่อสู้กับเครื่องบินฝ่ายตรงข้าม เพื่อการครอบครองน่านฟ้า แต่ในเวลาต่อมาได้ถูกปรับแต่งให้ปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย และติดตั้งเครื่องกระสุนแบบยิงจากอากาศลงสู่ภาคพื้น และเครื่องกระสุนที่มีความแม่นยำสูง เครื่องบินมิก ยี่สิบเก้า ที่ผลิตโดยสหภาพโซเวียตส่วนใหญ่ถูกขายให้กับประเทศยุโรปกลาง และยุโรปตะวันออกในค่ายสังคมนิยม ที่เป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาวอร์ซอ รวมถึงประเทศกำลังพัฒนา เช่นอินเดีย บังกลาเทศ เกาหลีเหนือ และเมียนมา แต่เครื่องบินที่ส่งออกไปยังประเทศอื่น จะมีขีดความสามารถต่ำกว่าเครื่องบินที่ประจำการในกองทัพสหภาพโซเวียต หลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลาย หลายประเทศที่แยกตัวออกไปเป็นอิสระ หรือเคยเป็นสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาวอร์ซอ ยังคงใช้เครื่องบินเหล่านี้ แต่ส่วนใหญ่อยู่ในการครอบครองของรัสเซีย ยูเครน และอินเดีย อย่างไรก็ตามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด สหรัฐเคยซื้อเครื่องบินมิก ยี่สิบเก้า จำนวนมากถึง ยี่สิบเอ็ด ลำ ซึ่งติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ได้จากมอลโดวา อดีตประเทศสหภาพโซเวียต โดยให้เหตุผลว่าไม่ต้องการให้เครื่องบินเหล่านี้ตกไปอยู่ในมือของอิหร่าน ที่กำลังต้องการยุทโธปกรณ์ที่ใช้งานกับอาวุธนิวเคลียร์ได้จนถึงปัจจุบันมีเครื่องบินมิก ยี่สิบเก้า ที่ถูกผลิตออกมามากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ลำ แบ่งออกเป็นหลายรุ่นย่อย โดยมีราคาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดแปด ล้านดอลลาร์ หรือเกือบ เก้าร้อย ล้านบาท